ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้ ว่าสิลงน้อยบ่ได้ลงค่ะเพราะว่าลืมโทรศัพท์ ไว้ค่ายลูกเสือ เดี๋ยวมื้ออื่นจังถามมึงตัวเลขแนวทางห้าน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ลืมโทรศัพท์เครื่องนั้น เบอร์โทรพ่อพ่อเหมือนอยู่ในหัน ก็เลยเบิดสิทธิ์เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ตามมื้ออื่นเช้าแล้วกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า แอดจะได้ ไปเอาโทรศัพท์แต่เช้านะคะไปเอาโทรศัพท์แต่เช้า แล้วก็สิได้ลงตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่นแอดจังสิสรุปนะคะแต่ว่าตอนนี้ ไปเมืองตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยส่งสิเข้มข้นเพราะว่า แอดได้วิเคราะห์หลายๆสูตรใส่กันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะ วิเคราะห์หลายๆสูตรใส่กัน ตัวเลขแนวทางข้างบน วิ่งรูดเก้าเม็ดเดียว วิ่งเก้าเม็ดเดียว ตัวเลขจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวนะคะชุดสามตัว หกเก้าศูนย์ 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 เน้นตัวใด เน้นเก้าสี่สี่เก้า แต่ว่าเลขสามตัวได้หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เก้าสี่นี่เลขสามตัวตัวไหนเนาะใส่ เก้าสี่เก้าสี่ ห้าเก้าสี่ เอาเลขสามตัวสองชุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขสามตัวสองชุด ส่วนล่าง ล่างนะคะล่าง วิ่งรูด สามเม็ดเดียว ตัวเลขจับคู่ สามสี่ สามหก สามแปด สามเม็ดเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนตัวแอดมักตัวนี้นะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นไก่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้นำไปเพชรการบ้านอีกเทื่อหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ตัวเลขแนวทางก็เป็นไปตามสูตรนะคะ ตัวเลขแนวทางเขาไปตามสูตรเป็นไปตามสูตรแอดตามสูตรเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็นำไปพิจารณาคัดกรองอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถามว่ามั่นใจบ่มั่นใจค่ะท่านผู้ชมค่ะ บนเก้า บนเก้าเม็ดเดียวเลขจับคู่เก้าสี่เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวหกเก้าศูนย์ แล้วก็ห้าเก้าสี่ ล่างเม็ดเดียวคือสาม ล่างเม็ดเดียวคือสาม เลขจับคู่มีสามสี่สามหกสามแปด สามสี่สามหกสามแปด สามสี่สามหกสามแปดเน้นที่สามหก นะคะ มักชอบกระจัดนำค่ะบ่มักบ่ชอบกะผ่านไปก่อนกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขบ่หลายมีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เก่านี่คือสิยังบ่ทันได้หนีค่ะท่านผู้ชมค่ะเก่ายังบ่ทันได้หนี อันนี้คือตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจนางสำหรับงวดวันที่ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน นำตัวเลขไปพิจารณานำตัวเลขไปคัดกรอง อีกเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวยนะคะ เอ่อลาวพัฒนามื้ออื่นแอดจังสิสรุปนะคะท่านผู้ชมค่ะลืมโทรศัพท์ไว้ค่ายลูกเสือ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน โชคดีค่ะ